สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ไว้ดังนี้ครับ ผม ทนายเสียงดัง ทนายโนเนม ทนายวัดเส้าหลิน ไม่ได้อยากดังในสื่อระดับ ประเทศอะไร แต่ถ้าดังแล้วเอาแต่รังแกคนจน เด็ก ผู้หญิง คนแก่ ทั้งวี่ทั้งวันอยู่กับความโกรธ ความเครียดแค้นตลอดเวลา ผมขอแค่ดังเบาๆ ในซอกหลืบลึกๆ ของใจ คนที่มีความรู้สึกดีๆ ให้ผมก็พอนะจ๊ะ ปลอ อย่ามายุ่งกับผม ชิวชิวน่ารำคาญ ไบร อ้อ ทนายกับผู้ตลก มีอารมณ์ขันได้นะ ผิดกฎหมายข้อไหนขอรับ ท่านผู้ชม ผู้ฟังทุกท่านจริงไหม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า คุณทนายสมเกียรติน่ารักมากๆ ประเทศไทยต้องการคนแบบนี้แหละค่ะ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร ได้ใจ FC ทั่วประเทศทั่วโลก รักนะคะ คุณทนายสมเกียรติ ถัดมานะครับบอกว่า ค่ะท่านทนายผู้น่ารักนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า รักท่านทนายอิคิวค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ทนายเขียนดี ถัดมานะครับบอกว่าทนายตลก แบบซ่อนเร้น เจ็บลึกดีมากค่ะ อย่างนี้น่ะไม่มีใครเอาผิดได้ ถัดมานะครับบอกว่าจริงที่สุดจ้า ถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องครับ ทนายสมเกียรติท่านพูดถูก ไม่เหมือนท่านทนายบางคน ชอบคุยถึงเรื่องชาวบ้าน ชาวช่อง ไม่อยากออกนามใครๆก็รู้ ถัดมานะครับบอกว่า จริงค่ะ สู้ๆค่ะ เราแสงแห่งความดี ถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ท่านทนายและครอบครัว มีสุขภาพ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เขาอยากเห็นลูกพี่ ทนายเป็นทศกัณฐ์มั้งครับ สบายสบายของพี่เบิร์ดครับผม ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สุวัฒน์จับลุง แล้วไม่จบคือตราบาป หลังจากลุงพลถูกจับ 2 มิถุนายน 64 ผมตัดสินใจนำประกาศของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดมุกดาหารมาลงโพสต์เมื่อ 7 มิถุนายน ซึ่งระบุว่าน้องหายเวลา 7:30 น.ถึง 9 น.ทำให้ประกาศนี้กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว เพียงไม่กี่วัน เสียงต่อว่าลุงจากบุคคลมีชื่อเสียง ต่างๆเงียบหายไป ทั้งหมด รวมทั้งทีวีทุกช่องก็เงียบ ยกเว้น FC ฝ่ายตรงข้ามบางคน ตีลุงบ้างเป็นกระสายยาฮิฮิ นอกจากนั้น FC ลุงยังช่วยค้นหาคลิปช่วงเวลาน้องหายมาลงอีกมาก ประกาศนี้เป็นหลักฐาน ที่ดิ้นไม่ได้ การที่ข่าวทีวีก่อนหน้านี้เปลี่ยนเวลาน้องหายหลายหน หลายช่วง เพื่อให้ลงตัว ล็อกเวลาลุงพล มาอุ้มน้อง พลอยเป็นหมันทั้งหมด ส่วนพยานที่เตรียมกันไว้ หลายคนถึงกับสะอึก หนาวร้อนพานจะเป็นไข้กลายเป็นพยานเท็จติดคุกหรือนี่ ทำยังไงกันดีเมื่อด่านแรกไม่ผ่านเพราะลุงอยู่ที่สวนยางกับป้าแตน แม่น้องตายาย ตาม็อก ป้าถอนรวม7คนถึงเวลา 9:20 น.ห่างบ้านน้อง2 กิโลเมตร น้องหายจึงไม่เกี่ยวกับลุงดังนั้นด่าน2ถึง3จึงไม่มีส่วนเส้นผม3เส้น และหลายเส้นในรถลุงจึงไม่ใช่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะมาจับลุง ขอให้นึกถึงคดีจับแพะ4คนในคดีเชอรี่แอน เมื่อ35ปีก่อน 2529 ถึงเวลานี้ตำรวจเขียนสำนวนเชื่อมโยงไม่ได้ ใครในเมืองไทยก็เขียนไม่ได้ เว้นแต่ลุงหายตัวมาอุ้มน้อง คงถึงเวลาที่สุวัฒน์ ต้องสั่งไม่ฟ้องลุงพล เพราะสำนวนอ่อน ในตัวยื่นให้อัยการ ซึ่งท่านคงไม่ยื่นฟ้องศาล แล้วค่อยมาจับคนร้ายตัวจริงหลายคนที่เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วเอวังหลายคนคงถึง10คน สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ จากข้อมูลนี้เปล่าครับที่ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหา ฮ่าฮ่าฮ่าตำรวจก็เคยฉี่ราดมาแล้วนะครับเอาดีๆจากกรณีคำว่าคนสองซิมมาจากรายงานของตำรวจเนื่องจากน้องชมพู่หายไปในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ตำรวจรู้ว่าลุงพลไม่มีมือถือแต่ลุงพลอ้างว่าวันที่ชมพู่หาย ป้าแตนโทรมาตัวเองจึงรู้ว่าน้องชมพู่หายแต่ลุงพล ไม่มีมือถือลุงจะรับสายยังไงตำรวจจึงเจอคำว่าคนสองซิม คือลุงพลไม่มีมือถือแต่ลุงพลเอาซิมโทรศัพท์ไปใส่เครื่องป้าแตน ซึ่งเครื่องป้าแตนใส่ได้2ซิมที่บอกว่าลุงพลรับสายเมีย จึงเป็นไปไม่ได้ เป็นที่มา ลุงพล2ซิม ลุงไม่มีมือถือแล้วรู้ได้ยังไงว่าหลานหาย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า วิจารณญาณในการฟังมีบ้างเปล่าถัดมานะครับบอกว่า เท่าที่ดูข่าวช่วงแรกคือ โทรเข้าเครื่องยายถอนนะ คือไปรับพระเสร็จ ลงมารับถอนม็อก แล้วแตนโทรบอกประมาณนี้น่ะถัดมานะครับบอกว่าที่ดูข่าวมีเครื่องเดียวนะคะ ป้าแตนน่ะโทรเข้าเครื่องถอน ที่ไปส่งพระด้วยกันถัดมานะครับบอกว่าไปรับพระกลับมาแวะรับป้าถอนป้าแตนโทรมาพอดี ถัดมานะครับบอกว่าป้าแตนโทรมาก็ไม่ได้หมายความว่าโทรหาลุงอาจจะโทรหาคนอื่นที่ใกล้ลุงและโทรศัพท์ลุงน่ะคงพูดไม่ละเอียดถัดมานะครับบอกว่า มีอีกคนที่บอกชัยพลเป็นคนสองซิมคือเด็กวัด ส่วน วันนั้นน่ะป้าแตนโทรเข้าเครื่องป้าถอค่ะถัดมานะครับบอกว่าคนสองซิมนี่แปะเป็นคนตั้งให้ไม่ใช่หรอคะ ไลฟ์ว่าเขาเสียใจร้องไห้อะไรประมาณนี้น่ะเลยตั้งฉายาให้ลุงเฉย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลุงพลคนสองซิม คือลุงพลเคยมีโทรศัพท์แต่ขายไปก่อนหน้าวันเกิดเหตุ แล้วเอาซิมมาใส่เครื่องเมียใครเคยทราบข่าวนี้บ้างไหมครับเพราะตรงนี้มันมีประเด็นที่ว่าลุงพล บอกว่า ได้โทรศัพท์หาป้าแตนในวันเกิดเหตุ จริงไม่จริงไหนเล่ามาสิซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าไม่ทราบเราถาม AIS ได้ไหมคะถัดมานะครับบอกว่า เอาโทรถอนโทรหาป้าแตนค่ะถัดมานะครับบอกว่าคิดได้ไงถัดมานะครับบอกว่าเคยได้ยินแต่ว่า แม่น้องน่ะโทรเข้าเครื่องป้าถอนตอนไปส่งพระถัดมานะครับบอกว่า มันมีข่าวอยู่ว่าตำรวจเขาสงสัยประเด็นนี้ครับ ถัดมานะครับบอกว่า นานแล้วนะแต่คนที่โทรเข้าเครื่องป้าถอนแน่ๆตอนนั้นมีข่าวตามช่องทีวีด้วยถัดมานะครับบอกว่า เคยได้ดูข่าวเหมือนกันค่ะช่วงไปรับพระที่วัดภูหลวงลุงไปคนเดียวแต่ตอนลงมารับป้าแตนลุงม็อกป้าถอนไปด้วยแล้วลุงจะต้องโทรหาป้าตอนไหนมีพยานในรถตั้ง 4-5 คนน่าจะไม่ยากในการแยกสอบปากคำเรื่องโทรศัพท์นะคะถัดมานะคะบอกว่าต้องช่วยกันค้นข้อมูลเก่าๆเท่าที่ทราบชัยพลไม่มีโทรศัพท์มีเครื่องเดียวนานแล้วถัดมานะคะบอกว่า ป้าแตนจ้าโทรเข้าเครื่องยายถอนตอนไปส่งพระเพราะลุงพลไม่มีโทรศัพท์ ถัดมานะครับบอกว่า ป้าถอ เคยพูดใช้เครื่องของแกโทรค่ะแอดคม ลองถามป้าแตนค่ะถัดมานะครับบอกว่าป้าแตนไปด้วยไม่ใช่เหรอวันนั้นน่ะฮ่าฮ่าฮ่างงไปหมดละนานจัดถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะไปด้วยกันแต่ตอนนั้นน่ะเขาพากันทราบแล้วว่า น้องหายแต่เข้าใจว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลก็เลยพากันไปส่งพระก่อนที่อำเภอหนองสูงซึ่ง ช่วงเดินทางก็มีคนโทรเข้าเครื่องป้าถอนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้าต่ายค่ะโทรเข้า เห็นป้าถอน ให้สัมภาษณ์อมรินทร์ค่ะ